สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้จะพามาดูสระน้ำ ที่ปล่อยปลา เลี้ยงไว้หลังบ้านนะคะ ตอนนี้น้ำ เยอะมาก เต็มสระแล้วค่ะ ล้นแล้วค่ะ ฝั่งนู้นล้นแล้ว ฝั่งที่ใช้ผ้าแยงสีเขียวปิด กันปลาออกนะคะ ที่บ้านมีสองสระสองบ่อ อันนี้บ่อปลานิลกับปลาดุกนะคะ ตอนนี้ขึ้นบ้าง กำลังขึ้นอยู่ แต่ไม่มาก ปลูกหญ้า ไว้ให้วัว โดยรอบนะคะ ขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้ว ปลา ได้ยินเสียงเขาก็เริ่มกระโดด ฝั่งนี้ก็เป็นคอกวัวนะคะ นี่ก็แปลงนาข้าวหลังบ้าน เราปลูกกล้วย แซม รอบๆขอบสระนะคะ อันนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบ อันนี้ขึ้นเอง ตามธรรมชาติ เราไม่ถางออกนะคะ เราไว้ เก็บยอดไปใส่ต้มปลาก็ได้นะคะ ฝั่งนี้มีปลานิลด้วยนะคะ ปลานิล ปลาสลิด นี่ลูกปลานิลกับปลาสลิด เขาคงนึกว่าเราเอาอาหารมาให้เขานะคะ เขาก็เลยขึ้นมาคอย ฝั่งนู้นก็เป็นคอกวัวอีกคอกหนึ่งนะคะ อ่า เดินตามมาแล้ว ใครมาไม่ได้เลยนะคะเนี่ย พอเขาจะกลับ ก็จะออกตามมา จะไปเล่นด้วย อันนี้เขาพอเขาได้ยินเสียงนะคะ เขาก็จะขึ้นมา เขาก็จะมาคอย นึกว่าเราเอาอาหารมาให้ ไม่ได้กลัวหมาเลย ไปเลย เข้าคอกกลับคืนเลย ไม่ต้องวิ่งตามมาเลย ไป ไปเดี๋ยวนี้ ไปเร็ว ไปเลย ไปไป เข้าคอกกลับคืนเลย ไปเร็ว ไป จะกลับบ้านแล้ว ไปเร็ว ไป ทั้งดื้อทั้งซน เร็ว ไป อุ้ย ดีด <laughs> มือเลอะ เขาดีดโดนมือ กระโดดดีดด้านหลัง ไปเดี๋ยวนี้ ไปเลย เดี๋ยวนี้เลย โซนมาก ไป เร็ว นี่นี่ ไปสิ ไป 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 คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ